สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปในวันนี้เป็นคลิปที่สำคัญจริงๆนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย เรื่องราวและรายละเอียดในคลิปจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็น Learning by R จะถอดบทเรียนหรือจะถอดใจนั้น ก็ต้องบอกว่าคลิปทุกคลิปสามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่จำกัดเพศจำกัดวัยนะคะ แต่ขอเพียงว่าในการรับชมนั้นไม่ให้นำคลิป เสียง และหรือวิดีโอส่วนใดส่วนหนึ่งไปทำซ้ำ และเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางช่องนะคะ ขอความร่วมมือเพื่อนๆด้วยนะคะ และใน อี พี นี้เราก็จะมาพูดคุยกันเป็นการถอดบทเรียนจากพี่ต้นไม้ การถอดบทเรียนในครั้งนี้ แทนหัวใจแทนคำขอบคุณเลยค่ะ และ อี พี นี้จึงให้ชื่อว่าถอดบทเรียนจากต้นไม้แทนหัวใจด้วยคำว่าขอบคุณ และเรื่องราวพี่ต้นไม้จะเป็นยังไงนั้น มันก็เป็นเรื่องราวในช่วงที่พี่ต้นไม้ต้องเจอพายุหิมะห่าใหญ่เข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ ทุกๆคนพร้อมที่จะรับฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต้นไม้
สวัสดีค่ะพี่กำนันขอบคุณมากๆนะคะ ที่นำเรื่องราวช่วงหนึ่งของพี่ต้นไม้มาถอดบทเรียน พี่ต้นไม้ขอใช้คำอุปมาเรื่องราวนี้ว่า ในวันที่หิมะตกหนักมากที่สุดวันหนึ่งนะคะ พูดแล้วก็มีอาการเท้ามือเย็นสั่นมากเลยค่ะ
โอ้โห พี่ต้นไม้ ถึงขั้นมือเท้าเย็นตีนเย็นเลยเหรอคะ
<laughs> แหมท่านกำนันขาจะไม่ได้ให้เย็นได้ยังไงคะก็พี่ต้นไม้ลืมเปิดฮีตเตอร์จ้า
แล้วเรื่องราวในวันนั้น พี่ต้นไม้พอที่จะสามารถเล่าคร่าวๆให้พวกเราฟังได้ไหมคะ ทำไมถึงได้เป็นพายุหิมะตกหนักอะคะ
แหมแหมแหมพี่กำนันขาจำไม่ได้เหรอคะวันที่พวกเราเฮฮาไลฟ์สดกันอยู่สนุกสนานในบ้านเราวันนั้นน่ะอยู่ดีๆก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี แจ้งข่าวว่ามัวแต่สนุกอยู่กันนั่นแหละมีคนไลฟ์สดว่าให้กับตัวเองยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
อ๋อ อ๋อ จำได้แล้วค่ะ จำได้แล้วค่ะ วันนั้นเราสนุกสนานกันเต็มที่เลย แล้วแถมหนึ่งในนั้นที่มาร่วมสนุกกับเรา ก็เป็นคนที่พูดถึงเราในไลฟ์สดนั้นด้วยใช่ปะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าท่านกำนันขาทีนี้ความจำดีขึ้นมาเลยนะคะ เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าการไลฟ์สดแล้วพาดพิงถึงบุคคลที่สามในเชิงเนกาทีฟ ทำให้ได้รับความเสื่อมเสียมากมายค่ะ ซึ่งบุคคลที่สาม ที่ถูกพาดพิงนั้นก็คือพี่ต้นไม้เองค่ะ แล้วพี่ต้นไม้ก็รู้สึกแย่มากๆเลยค่ะ ท่านกำนัน
เข้าใจค่ะ เข้าใจความรู้สึกพี่ต้นไม้เลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเรื่องราวของพี่ต้นไม้นั้นตัดช็อตไว้แค่นี้ก่อน และที่สำคัญสิ่งที่อยากจะถอดบทเรียนในวันนี้ก็คือ การไลฟ์สด ที่พาดพิงถึงบุคคลที่สามแล้วทำให้เขาได้รับความเสื่อมเสีย เสียชื่อเสียงไม่ว่าในด้านใดก็ตาม เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำและก็ผิดกฎของ YouTube ด้วยเช่นกัน คุณอาจจะได้รับความสะใจ คุณรู้สึกสนุก และคุณรู้สึกเพลิดเพลินในสิ่งที่คุณกระทำและสิ่งที่คุณคอมเมนต์ แต่อย่าลืมนะคะว่าบุคคลที่สามที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กับคุณเลยนั้น มันทำให้เขาต้องบอบช้ำและเสียใจแค่ไหน ดีนะคะ ที่เป็นพี่ต้นไม้ เธอให้อภัย แต่ก็เชื่อมั่นว่าพี่ต้นไม้ไม่ลืมเหตุการณ์นี้แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถอดบทเรียน เราก็มาดูกันนะคะว่าแทนหัวใจด้วยคำว่าขอบคุณ พี่ต้นไม้มีต่อเหตุการณ์นี้ พี่ต้นไม้ขอบคุณอะไรบ้างนะคะ พี่ต้นไม้บอกว่ารู้สึกขอบคุณตัวเอง ที่สามารถตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ความรับผิดชอบของการทำงานได้ตามปกติ แม้ในยามที่หิมะตกหนัก หรือตกเบามากน้อยเพียงใดก็ตาม ยกจิตใจตัวเองให้สูงขึ้นและขอบคุณตัวเอง ข้อสองถัดมาพี่ต้นไม้ก็บอกว่าต้องขอบคุณความทุกข์นะที่ทำให้เห็นความจริงที่ประเสริฐซ่อนอยู่ภายใน มีเพื่อนที่รักเรา และมีกัลยาณมิตรมากมายที่ห่วงใยและใส่ใจ และข้อที่สาม พี่ต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณปัญหาที่ทำให้พี่ต้นไม้มองเห็น และนำปัญหานั้นมาขัดเกลาและพัฒนาตัวเองยกจิตใจตัวเองให้สูงขึ้น นอกจากนี้ข้อที่สี่ พี่ต้นไม้รู้สึกขอบคุณโควิดที่ทำให้เกิดการตรวจสอบตัวเองทางด้านความคิดและการกระทำในด้านต่างๆ และข้อที่ห้า พี่ต้นไม้ยังรู้สึกขอบคุณการเรียนรู้ที่ทำให้พี่ต้นไม้นั้นได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ทำให้มุมมองความคิดและการกระทำนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นอกจากนี้ในข้อที่หก พี่ต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณบททดสอบที่เข้ามาในช่วงของสถานการณ์โควิดทำให้พี่ต้นไม้นั้นสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันจิตใจและร่างกายให้กับตัวเองและคนรอบข้าง แบ่งปันความรัก แบ่งปันความรู้ และแบ่งปันกำลังใจได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง และในข้อที่เจ็ด พี่ต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณสติ ที่เข้ามากำกับทำให้พี่ต้นไม้มีดวงตาเกิดขึ้นภายใน ที่ทำให้รู้ใจรู้ทันความคิดของตัวเองและทำให้ตัวเองนั้นสามารถยับยั้งชั่งใจและทำในสิ่งที่ถูกที่ควรได้ และในข้อที่แปดพี่ต้นไม้ก็ขอบคุณปัญหาที่ทำให้เห็นสัจธรรมและดวงตาเห็นธรรมทำให้ปล่อยวางเต็มใจเรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และในข้อที่เก้าก็คือพี่ต้นไม้รู้สึกขอบคุณความกลัวที่ทำให้พี่ต้นไม้มีความกล้าที่จะเผชิญและลงมือทำในสิ่งที่พี่ต้นไม้ไม่คุ้นเคยโดยเฉพาะเรื่องของการร้องเพลงนั่นเองค่ะ และในข้อที่สิบพี่ต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณการเรียนรู้อีกเช่นกันที่ทำให้พี่ต้นไม้นั้นได้เปิดใจและได้รับรู้เรียนรู้แก้ไขและพัฒนาตนเองทั้งความคิดมุมมองและถึงการกระทำรวมโดยเฉพาะการร้องเพลงนั่นเองค่ะ และข้อที่สิบเอ็ดพี่ต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณคนเก่งๆทุกๆคนที่เข้ามาสร้างแรงบันดาลใจ และช่วยเหลือมาให้คำแนะนำเพื่อให้พี่ต้นไม้นั้นได้มีการเรียนรู้มีประสบการณ์ที่ถูกต้องและเหมาะสม และข้อที่สิบสองพี่ต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณการยอมรับความสามัคคีการให้ความร่วมมือและความเสียสละของเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจพี่ต้นไม้ในวันที่พี่ต้นไม้ สิ้นหวังและรู้สึกว่าโดนรังแก และข้อที่สิบสี่พี่ต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณการสร้างความสัมพันธ์สัมพันธภาพที่ดีที่ทำให้พี่ต้นไม้ได้พบพื้นที่ความปลอดภัยให้กับตนเองและคนรอบข้างทำให้รู้สึกอบอุ่นและรู้สึกมีคุณค่าในตนเองถึงแม้ พายุของหิมะจะห่าใหญ่สักเพียงใดจะตกลงมาไม่หยุดไม่ยั้งแต่ขอให้พบความจริงใจความรักความเข้าใจที่สังคมหยิบยื่นให้เขาก็สามารถที่จะยืนหยัดและต่อสู้ปัญหาขึ้นมาได้อย่างเช่นหรือเฉกเช่นเดียวกับพี่ต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ อี พี นี้ยังไม่ได้จบนะคะ ลองติดตาม อี พี ถัดไปในช่องต้นไม้ Kanjana Eger ได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามและรับชมมาให้กำลังใจกันและกันมาโดยตลอด และหวังว่าทุกๆท่านคงจะได้รับความสนุกสนานและความรู้ความเพลิดเพลินในการเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหวังว่าทุกๆท่านจะถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย